สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย หุบเขาคงตระหง่าน สายน้ำไม่หยุดไหล พบเจอ วันหน้า แน่นอนกลอนบทนี้มาจากโหมดของปรมาจารย์ลัทธิมารเสี่ยวจ้านอยู่ในโหมดของเสี่ยวจ้านแล้วก็หวังอี้ป๋อครับวันนี้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวที่น่ายินดี ที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันเว่ยอิงกล่าวเอาไว้ในปรมาจารย์ครับบอกว่าภูเขาคงตระหง่าน สายน้ำไม่หยุดไหล พบเจอกันวันหน้า แล้วก็เหมือนว่าพวกเขาจะได้เจอกันจริง ๆ กับข่าวล่าสุดของเสี่ยวจ้านและก็หวังอี้ป๋อนักแสดงนำจากปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับในบทบาทเว่ยอูเซียนแล้วก็หลานจันนะฮะหลังจากจากกันวันนั้นหลายคนยังคงวนเวียนอยู่ในกูสู่ แล้วก็เสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อชีวิตแบบพลิกขึ้นไปอีกขั้น ก็คือการเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นของดินแดนจีนแผ่นดินใหญ่ รับงานซีรีส์เป็นว่าเล่นนะครับและอีเวนต์ต่างๆด้วย อย่างหวังอี้ป๋อที่ on air ไปก็คือตำนานลั่วหยาง ในขณะที่เสี่ยวจ้านก็มาด้วยซีรีส์กองกำลังประจันบานตอนนี้ก็กำลัง on air ที่ ไอ ซี อี ถือว่าฮิตติดกระแสเหมือนเหมือนกัน ล่าสุดทั้งคู่เหมือนจะวนมาเจอกันนะครับ ในงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่ปักกิ่ง แล้วก็มีศิลปินมากมายนะที่จะร่วมร้องเพลงในมหกรรมนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นวง ที เอฟ Boy วงดนตรีของจีน เยนเฟยนะครับ แล้วก็มีรายชื่อของเสี่ยวจ้าน แล้วก็หวังอี้ป๋อจากรายงานของสื่อจีน ทั้งหมดนี้จะร่วมร้องเพลงกันในโอลิมปิกฤดูหนาวกับเพลง China Welcome You นะฮะ ซึ่งทำให้แฟนๆของป๋อจ้านนั้น รอคอยเป็นอย่างมากกับสิ่งนี้ หลายคนหวังเอาไว้สูงครับว่าขอมายืนคู่กันหน่อยในรายการนี้ ส่วนถ้าถามว่าจะเป็นการอัดเสียงหรือว่าการออกไปร้องสดนะครับ ล่าสุดนี้มีการอัดเสียงไปแล้ว แต่ว่าร้องสดทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันว่าหวังอี้ป๋อกับเสี่ยวจ้านจะได้เห็นพวกเขาปรากฏตัวพร้อมๆกันหรือไม่ แต่แค่รู้ว่าพวกเขาทำงานร่วมกันก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกันแล้วสำหรับแฟนๆของป๋อจ้านในครั้งนี้ นั่นก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นอย่างไรกันบ้างหากชอบใจ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อส่งกำลังใจให้แอดมินด้วย อย่างที่บอกหุบเขาคงตระหง่านสายน้ำไม่หยุดไหล พบเจอกันวันหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ